สดชื่น 2 เดือนแล้วไม่ได้เล่นน้ำเนาะ นี่แน่นั่นนั่นนะ สดชื่นไหมครับ สดชื่นไหม
ลง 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 เดี๋ยวลง
เหมือนดีใจมากเลยได้ลงเนาะ2 เดือนกว่า ดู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  ยิ้มยิ้มโอ้ยิ้มยิ้ม นี่แหละ อะ <laughs> อะ ดีใจสดชื่น มีความสุขเลย มีความสุขยิ้มใหญ่เลย พี่แดนยิ้มใหญ่เลยนะคะ ยิ้มใหญ่เลย อาอ้วนยิ้มใหญ่เลย ดูทำตาอ้อน ยิ้มใหญ่เลย สดชื่นจังเลยครับ สดชื่นจังเลยครับ โอ้ น้ำกระจาย